Oh my god! สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Madame Fondu นะคะ วันนี้ Madame Fondu จะพามาปีนเขาค่ะ ดูดูดู ให้ดูชุดเลยนะคะ ฟิวสีแบบสดใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ความหนาวไม่กลัวค่ะ แต่กลัวจะไม่สวย เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ ฮ่าฟิวนะคะวันนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ
Allez, Apple. Allez. Yes, here.
Good.
Yes, okay.
Look, look, here, here, here. Yes, good. Bravo, Mama Pun, bravo.
เพิ่งเริ่มเองอย่าเพิ่งอุ้ยสิ <laughs> เพิ่งเริ่มเองมาดามเร็วๆเพิ่งเริ่ม
Sur la gauche, dis sur la gauche, dans la faille. Put the foot. Put the foot and with the hand. Yes. Allez, Apple. Allez. Yes, here. Yes, okay.
Allez. Non, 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 non.
Oh my god! โอ้ยกลัวนิดหน่อย baby.
You happy?
Yes, first time for me in my life. ครั้งแรกในชีวิต
Good.
กลัว กลัว โอเค
Let's go. Ouais, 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 le petit crabe sauvage.
ว้าว C'est bien.
นี้เปิ้ลขอลาบ๊ายบายไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ คลิปนี้จบที่นี่เลยแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย กินนะคะแบบว่า
C'est chaud pour moi, hein.
เหมือนถูกโดนบังคับค่ะ เพราะว่าไม่ได้อยากจะมาเลย แต่ว่าแบบเพื่อลูกเลยค่ะ สัญญาลูกแล้ว ไปค่ะ เป็นยังไงเนาะ